วันนี้มาสวดมนต์ครับมื้อนี้ผมตอนมื้อตอนเย็นๆแล้วเนาะสวดมนต์มื้อนี้คนมา ยามปู่เพิ่นบ่สบายเนาะ นี่ครับคนมา ยามปู่เพิ่นบ่สบายเนาะ อ่ะ รับส้มได้จังหวัดใดก็ ใครสงสารปู่ก็ สิอัน ใครคอมเมนต์มาก็บอกว่าอันอยากได้บัญชีบ่ผมสิช่วยให้ เนาะครับเนาะ อยู่กับ Facebook นี่ครับเข้าไปเลยครับอันชื่อนายประวิทย์ พิรุณสุนทรนั่นเป็นรูปผมอยู่อัน Facebook นะครับเนาะอ๋อ รับส้มได้กะผมอยู่นี่กะอยู่ศาลาพระศพนี่พักศพนี่เดียวกันทิศเดียวกันครับเนาะ นะครับเนาะนี่ครับเสียงเพิ่นก็คุยกันครับเนาะอ่ะไปครับรับส้มครับนำกันครับเนาะ อ่ะไปครับ นี่ครับรถมาจอด หลายคันอยู่ครับเนาะ สี่คันเลย อ่ะ
แม่เป็นเรื่องระบาบ้านจะเข้าไปปูพันคือพยานมาให้เห็นผู้ที่ยานมาไหม
นี่ครับคนมาดูแลกัน
ไม่มาพ้นใจจะความพร้อมได้หนิ จะไปว่าจะโมงกับว่าไปเราจะ
อ่ะคุยกันเลยครับ
หมอโบราณละติ มาไปยังมันเว้า
ได้ดีแล้วเขาจะยืนหอ
นี่แหละ
ครูมันบ่สบายครับเนาะ
แล้วหมอโบราณก็รับเอาจ้าจังว่าแล้ว หมอก็รับเดี๋ยวนี้นั่นผู้พันมาของ
ทุนที่ก็มีอยู่เนาะ ทุนก็มีอยู่เนาะไว้สาราพักศพ
กันไหลเดี๋ยวคนเดียว
หมอบ่รับเลยหมอแหว
นอนดีขึ้นไปเดี๋ยวไม่เอ็นแนวข้างเลย
หมอบ่รับอีหลีแล้วเจ้า
ตอนเดิน
เบิดหัวของเจ้าเลย
ว่าจะเปลี่ยนคนทางทาง แต่ที่นี่อันตะออนกับอัน ประวิตรเขาจะไปครึ่งไปนั่นด้วย
เดี๋ยวบ่ยากหรอก ที่ยากเป็นเสีย
ครับ รับชมกันครับเนาะ ฟังเสียงเอาครับเนาะ
เอาไว้ตัวตัดไม้ก็มาใส่
เยื่อในกันคนได้
นี่ก็ศาลานี่ครับเนาะศาลาที่ผมเนี่ยก่อนจะแก้ผมเรียน มันได้ผ่านมาแล้วเนาะเป็นพ่อได้เดือนหลายเดือนแล้ว3 เดือน4 เดือนแล้ว สร้างศาลา สวดมนต์สวดมนต์
อันเรื่องนะแม่โม่น้อยที่จะว่าโม่น้อย
ครับเนาะ อยู่ตรงนี้ครับ
โม่น้อยดูซิ
รับชมเลย
ค่อยก็ได้โพสต์โตที่ค่อยตั้งนอน
ครับเนาะ นี่ช่วยกันนะครับเนาะคอยช่วยกันบัตรที่อัน เพิ่นผู้คนสบายครับคือโอนเงินมาให้เพิ่นก็ได้แล้วศรัทธากันเนาะ สงสารเพิ่นก็ได้ครับผมเนาะ ช่วยเอาบุญมันไป
แต่ว่ามันก็ต้องมีเนี่ย
ไม่สี่ก็ว่า เอาว่านี่ว่า นี่แม่ที่ครับเนี่ยออกเรียน ตามข้าวขอที่ที่อยู่โรงพยาบาล น้ำลายเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ครับ
ว่าคนนี้ก็ตามพวกกับเป็นแต่
เห็นคลิปด้วย
ไปย้ายไปกันตัดตัวกู
มือนี่จะได้สั่งก็สั่ง
มันบ่เนี่ยกูบ่าพา
เดี๋ยวมันฝนก็ตกมันฮ้อน
เนี่ยเพิ่นว่าแต่แค่กินน้ำพ่วง
แล้วแล้วกันแล้ว
ไฟเด้อแม่หมาบ่เห็นดิ
เอาเส้นแล้วกองวันนี้ไปเส้น
เดี๋ยวที่สุดเลย
ไฟฮะ
พาเรื่องเหลืองหนามา
ฮ้อนแล้วก็คืออยู่แอร์ แอร์ได้ห้องโตโต้
ว้ายรับสบายแล้ว
เปิดพัดลมใส่สองตัวที่
แม่ไม่ไปจะคุ้ลงบ่อ
กูโดนแล้ว จะมีเขาง่าย
ก็ง่าย จะไปเลยตามนอกจากยาวลง
ตกกระตกลงพุ่นดอกยายมันสิมาหาเฮา
มันเอียงมันบ่เสมอกันมันงัด
ได้สำนี้ก็ดี
มันกรรมการว่าฉลาดแต่ที่แรก ต้องเบิ่งว่า ตัวใดมันหักมันเท่เขาสิเปลี่ยนให้เขาง่าย
บ่เขาคือบ่เบิ่งซั่น
แล้ว บ่มากันตรวจการทุกปี
กันนี่ใช่ล่ะ
บ่ไม่อยู่กับพ่อผู้ ยาดอก คนมาง่ายเนาะ
แม่นอยู่ดอก
แต่แค่เสานี่มันก็ยัง บ่ให้เขาซื้อแทนหรอกเพราะว่าบ่ให้เอาเสาบักตักนะ บ่ให้พ่อผู้เอาเสาบักตักใส่ให้มันแหน่ว่าเมียมันมาจมอยู่นี่ ว่าท่านว่ามันได้บุญน้ำห้อยแม่นบ่ว่าซั่นใส่เราไปเด้อ เพิ่นก็เลยให้สร้างเขาเอาต้น
ต้นเลยล่ะ
นี่
นี่บ่ตัวเสาไฟ
ต้นมันใหญ่กว่าหมู่น่ะนะ
ต้นเนี่ยล่ะต้นใหญ่ก็หมู่
ครับเนาะฝากกดติดตามกำลังใจก็มันก็เบิดเวลาแล้วก็ เรียนไปสวดมนต์แล้วเนาะมันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ อ่ะเจอกันใหม่ครับเนาะ ฝากไว้กับกำลังใจ บ๊ายบาย
เสาไฟดี
เราก็ดูปืนมา
แล้วต้นกลางอะนะ
เอามันต้องแค่ไปจับปืนคืนบาทเนี่ย นักเลงแท้
น้ำมันฮ้อนซะบ่ยาย
แล้วล่ะ
เตรียมน้ำก้อนให้ยายเตรียมน้ำก้อน
มันบ่พอ